อ่ะ ตัวเองเดินเร็วๆจะได้รีบซักรีบกลับเนี่ย
โอ้ยจะบ่นเลยนักหนาเนี่ยฮะมันก็เต็มไม้เต็มมือหมดแล้วเนี่ยก็แบกเองมันจะได้รู้มันหนักขนาดไหน
นี่ตัวเองเขาพูดแค่นี้เองไม่มีตัวเองเขาก็อยู่ได้นะจะบอกให้
บ่นเลยนักหนา บ่นอยู่นั่น
เหม็นกุย
อะไรเหม็นกุย
ขมคอมากเลยตัวเองหมักหมมมากสกปรกมากเลยตัวเองทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ที่บ่นเลยนักหนาเนี่ยฮะ เมนมาปะเนี่ยบ่นอยู่นั่นน่ะแพร่มอยู่นั่นเนี่ย
ตัวเองเขาพูดแค่นี้เองอย่ามาขึ้นเสียงนะไม่มีตัวเองเขาก็อยู่ได้นะบอกไว้ก่อน
เออรู้แล้วรู้แล้วเอา มันก็เหม็นงี้มาตลอดเลยผ้าใส่เดี๋ยวมันต้องเหม็นงี้เนี่ย
โอ๊ย ตัวเองเอากางเกงในมายัดใส่ถุงกระเป๋ากางเกงยีนได้ยังไง
โอ้ย ลืมลืมมันลืม
โอ้สกปรกมาก โอ้ยหนู ตัวเองที่ขนาดขอบกางเกงในยังดำขนาดเนี้ยไม่อยากนึกถึงขาหนีบตัวเองเลย สกปรกมากอย่าทำแบบนี้นะเขารับไม่ได้จริงบอกเลยนะถ้าทำตัวแบบนี้ไม่มีตัวเองเขาก็อยู่ได้ มึงมาเดินเล่นสวนสาธารณะเหรอ
อะไรอ่ะ
ซักผ้า
ก็ซักก็ต้องแยกผ้าก่อนไง
ก็แยกอะเมื่อกี้ทำท่าอะไร
โอ้ย
โอ้โหแล้วเหรียญหนาวมา
ไม่มีไม่ได้พกมา
อะไรนะ
ไม่มีไงไม่ได้พกมา
นอกเหนือจากสกปรกตัวเองสับเพ่ามากเลยนะไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรเลยเขาบอกเลยว่าเขาย้ำอีกทีไม่มีตัวเองเขาก็อยู่ได้ เขางอนตัวเองมากเลย คืออะไรตัวเอง ตัวเอง ตัวเองอย่าทำแบบนี้นะง้อที่บ้านก็ได้
เอง
ง้อที่บ้านก็ได้ตัวเองอย่าทำแบบนี้
ตัวเองยกมือขึ้นก่อน ยกยกมือขึ้นอย่างนี้
ยกมือขึ้น ตัวเองตัวเองจะกอดเขาใช่ไหม ตัวเองอย่าจับเขานะ
อายทำไม ไม่ต้องไปอายเขาหรอกเชื่อเขาดิหลับตาพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเอง
อะไร
เฮ้ย
มึงจะแพร่มแรงหนา
เฮ้ย
เอ้านี่
เฮ้ย
อยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ยตัวเองมองไม่เห็น
เอออยู่อย่างนี้เลย แพมพูดอยู่แล้วเนี่ยพูดแรงหนา อยู่บ้านไม่มีใครคุยด้วยไง โอ้ขนาดพูดขนาดนี้ยังพูดอยู่อีกอะ พูดเลย ไม่พูดอยู่นี่เลย มึงอยู่อย่างนั้นแหละ
เฮ้ยพี่เป็นอะไรปะเนี่ย
โอ้ยใจไม่ออก
โห เป็นไรปะเนี่ยครับ
โอ๊ย โอ๊ย นี่ ไอ้นาย
อ้าว ใครแก้ออกอะ มึงไม่เอามันออกทำไม โอ้ยมึงนี่
ก็ผมหวังดีอ่ะพี่ไม่รู้เขาหายใจออกเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เลยซะแล้วไม่รู้เลยซะแล้วไง
หวังดีนะหวังดีเร็วๆหน่อยเมื่อกี้เกือบขาดใจตาย
เห็นไหมขนาดมึงช่วยมันมันยังไม่เห็นความดีของมึงเลย มึงไปช่วยอะไรคนอย่างนี้
เกือบตายเมื่อกี้นี่เวลาจะช่วยคนอะเร็วๆหน่อยนะ
มึงอย่าไปว่าเขาเขาช่วยตัวเองก็อย่าไปด่าเขาสิ
เอาช่วยช้า
ไปด่าเขา
ก็มันช่วยเออ
ตัวเองอย่าไปด่าเขาด่าเขาทำไมอ่ะ
ไม่ด่าเขาก็ได้ด่ามึงก็ได้
เอ้าด่าเขาเรื่องอะไรอีกอะ
ก็นี่ไงเมื่อไหร่จะเสร็จ
ก็ซักผ้าอยู่นี่ไง
เร็วๆสิถ้าไม่รีบก็ไม่ต้องรีบก็อยู่นี่แหละสี่ตาห้าวันก็อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องเลยอุ้ย
หุบปะ หุบปะหุบปะ จับไว้จับมันไว้จับมันไว้
ยังไงนะพี่โอเคนะครับ
จับมันไว้ เอาเนี่ยจับมันไว้อย่างงี้เลยจับไว้อย่างงี้โอ้ย เออเงียบ
พอยังพี่
จับไว้จังหวะจะซักเสร็จ
เดี๋ยวเขาตายนะ
มันไม่ตายหรอก
โอ้ย พอเห็นเป็นยกทรงเลยจับนานเลยนะ ไอ้นาย
เอ้ามึงถอดอีกแล้ว กูบอกให้มึงจับไว้
เขาหายใจไม่ออก